สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดบางกระดานตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวเราจะพาผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของพระพุทธองค์ซึ่งเรียกว่า พระไพศาลยพุทธเจ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันไปให้เรื่อยๆนะครับชมกันให้จบคลิปสำหรับคลิปนี้เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันโดยประมาณสิบกว่านาทีเศษๆนะครับ สำหรับวันนี้เราจะพาผู้ชมมาไหว้พระถึง สี่ห้า วัดติดตามกันให้จบคลิป ถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple เราทำเกี่ยวกับเผยแผ่วัดช่วยวัดนะครับช่วยพระศาสนา สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ ขอให้โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากยังไงก็ช่วยกันติดตามนะครับ เราจะพาผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดหลายๆวัด สำหรับคลิปนี้ท้องฟ้ามืดมนนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน ฝนฟ้าก็ตกโปรยปลายลงมาแต่อาจารย์นัทก็ไม่เคยย่อท้อ อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดทำบุญไปตามวัด เราก็ขอแนะนำนะครับแต่ละวัดแต่ละวัดที่เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมติดตามเข้าไปที่ช่องแล้วก็ดูที่ว่าจะไปวัดไหนก็ติดตามมาดูกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่ บริเวณสถานที่ของวัดโพนะครับเมื่อตะกี้นี้เราอยู่ที่วัดบางกระดานนะครับ ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อ พุทธชินราชหลวงพ่อโตและหลวงพ่อพุทธโสธรที่อยู่ในวิหารของวัดโพแห่งนี้นะครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลา เพื่อเป็นพุทธบูชาเรามาติดตามในคลิปของอาจารย์นัทนะครับ เราจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ เพื่อเป็นบุญเพื่อเป็นกุศลให้กับผู้ชมได้ดูได้ชม ชมแล้วก็ขอให้ได้บุญได้กุศลกันนะครับด้วยการเผยแผ่กดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ในวิหารของวัดโพบางคล้านะครับ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าวัดโพค้างคาวแม่ไก่นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชน รู้จักกันอย่างมากมายกับวัดนี้ว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชน เดินทางมาปิดทองเดินทางมาไหว้พระเดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ มาทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์ก็ตามอัตภาพนะครับ เพราะว่าเวลาที่ยังมีเหลืออยู่เวลาที่ยังอยู่กันนี้ก็ขอให้สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆผลบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนเลยทำแล้วอยู่กับตัวเราท่านอยู่กับตัวเราท่านทั้งหลายนะครับ เราทำเราได้ เพราะฉะนั้น วันนี้อาจารย์นั้นก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ถึง สี่ห้า วัดเราก็มา ติดตามรับชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันถูกใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาตามวัดนั้นๆนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ไว้ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูใครต้องการไปวัดไหนก็ติดตามเข้ามาในช่องของเราติดตามไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple หรือจะติดตามเข้าไปอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องหลักก็ ชื่อช่อง Nursery Temple นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆช่วยกันเผยแผ่ออกไปเยอะๆเพื่อวัดเพื่อพระศาสนาของเราถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างก็ตามแต่แต่เราก็ต้อง ใช้ด้วยความอดทนด้วยความเข้มแข็งกับเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดมันจึงจะผ่านพ้นและบรรลุเป้าหมายไปได้อย่างสวยงามนะครับเพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้ก็ อะไรต่างๆทั้งหมดมันจะให้เรียบร้อยเหมือนดังกับภาพพับไว้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับมิฉะนั้นการทำบุญทำกุศลนี้เราก็เลือกทำเอานะครับ แต่เราก็จะขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ว่าสถานที่ของวัดให้เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบสถ์วัดหัวไทรเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไป ข้างในนะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ซึ่งเป็นองค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นี้ สำหรับโบสถ์วัดหัวไทรนี้ก็สวยงามมากนะครับตรงนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมที่สวยนะครับเป็นภาพวาด สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยกันมาที่อำเภอบางคล้านะครับ มาไหว้พระตามวัดตามที่เราได้นำเสนอไว้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาน้อมสักการะบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน สำหรับวัดหัวไทรนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง นะครับก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โบสถ์นี้สวยงามมากนะครับก็ลงมาเยี่ยมชมกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาส ถ้าเดินทางผ่านมาทางจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไหร่ก็ มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระมาทำบุญกัน หรือว่าจะมาทำบุญถวายสังฆทานหรือว่าจะมาปิดทองไหว้พระก็มากันได้ทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์นัทก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับ เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมตอนนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาที่วัดบางตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วัดบางตลาดนี้ก็มีอายุของวัดมา มีอายุของโบสถ์เก่ามาก็โดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ก็เก่าแก่มาก เพราะว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อย บริเวณตรงด้านหน้าก็คือลูกนิมิตลูกเอกนะครับ หลังจากที่ทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์ บูรณะซ่อมแซมโบสถ์หลังเก่านี้ หลังจากที่ได้ขุดลงมาในดินก็ไป พบเจอลูกนิมิตก็เคลื่อนมาจากทางฐานห่างมาโดยประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็อยู่ลึกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี้ ลุ่มน้ำบางปะกงนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่มาปัจจุบันนี้แม่น้ำก็กว้างมากจน เกินขนาดไปเลยนะครับ เพราะว่าตลิ่งก็พังไปเยอะ แม่น้ำก็เลยเกิดความกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าวัดบางตลาดนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงมาตั้งแต่สมัยอดีตการเลยนะครับ เพราะว่า โบสถ์เก่าโบราณตรงนี้ก็มีมา หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นอำเภอของเขื่อนไปแล้วนะครับ อดีตเป็นอำเภอบางคล้า แต่ปัจจุบันนี้เป็นอำเภอคลองเขื่อนฉะเชิงเทรา แล้วก็สำหรับต้นเสาของโบสถ์นี้ก็เป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าคนโบราณเนี่ย จะเชื่อถือกันเรื่องการสร้างโบสถ์สมัยเก่าก็คือจะใช้ ไม้พยุงหรือว่าต้นเสามาเป็นต้นเสาของโบสถ์ โบราณจะเชื่อถือกันว่า หากอะไรก็ตามแต่ก็คือใช้ไม้พยุงนี้จะพยุงสิ่งต่างๆทั้งหมดให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นนะครับ นี่ก็ความเชื่อถือสมัยเก่าๆนะครับ แต่มาจนถึงปัจจุบันสมัยใหม่นี้ก็ยังมีความเชื่อถืออยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามในคลิปของเรานะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอด เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะอำลาพาจากกันไป แต่ตอนนี้ยังไม่หมดเวลาก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆก็ มาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกัน เพราะว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาช่วยวัด เพื่อต้องการอยากให้พี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในช่องของ Nut Travel Thai Temple นี้ ถ้ามีโอกาสก็จะได้มาทำบุญตามวัดที่เราได้นำเสนอและเผยแผ่ไว้นะครับ สำหรับช่วงนี้ เรามาอยู่ที่โบสถ์ของวัดบางกระเจ็ดนะครับ สำหรับวัดบางกระเจ็ดนี้ก็ เป็นโบสถ์ที่มีความสวยงาม อีกโบสถ์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้เราก็ ย้อนกลับมาที่วัดบางตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับ เพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันเป็นพุทธบูชา แล้วก็สำหรับวัดบางตลาดนี้ก็ อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ และก็ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางด้าน ตะวันตกเฉียงใต้ก็ติดอยู่กับถนนรถวิ่ง อยู่บริเวณรอบด้านหลังของวัดนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมา เที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรามาทำบุญไหว้พระที่จังหวัดฉะเชิงเทราจะจังหวัดฉะเชิงเทรานี้มีวัดมากมายนะครับ เหมาะแก่การที่จะเข้าไปทำบุญกับทางวัด ไปปิดทองไหว้พระกับทางวัดหรือว่า ไปเที่ยวเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของทางวัด มีทั้งวัดเล็กวัดใหญ่วัดที่เจริญแล้วก็ดีวัดที่ยังไม่เจริญก็ดีมีมากมายเลยนะครับ อาจารย์นัทก็ขอนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เป็นแนวทาง นะครับ ไปสู่ถึงความที่ว่าอยากให้พี่น้องสาธุชน อยากให้เพื่อนๆและผู้ชม ใครที่มีโอกาสก็ติดตามไปตามวัดที่เราได้นำเสนอและเผยแผ่ไว้ เพราะว่าในจังหวัดเนี่ย ของฉะเชิงเทราก็มีวัดเยอะและมากเลยนะครับ ไปตามป่าตามดงตามเขาตามไรเช่นอำเภอสนามชัยเขตอำเภอท่าตะเกียบ ตรงนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเพื่อนๆและผู้ชมไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ท่านสามารถติดตามเข้าไปที่วัดป่าเขาล้อมอำเภอท่าตะเกียบนะครับ แล้วก็ วัดหนองเรืออำเภอท่าตะเกียบ แล้วก็วัดเขาถ้ำแรดอำเภอท่าตะเกียบ ยังมีอีกมากมายเลยครับวัดที่สวยโบสถ์สวยๆสถานที่น่าทำบุญอย่างมากมาย ก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ